สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกันอีกแล้วนะคะ เรื่องที่เราจะมาเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องรูปเรขาคณิตค่ะ เรื่องรูปเรขาคณิตวันนี้ที่เราจะมาเรียนกันนะคะ จะมีรูปด้วยกันทั้งหมดสี่รูป เป็นรูปเรขาคณิต ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอก และทรงกรวยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียน เด็กๆคนใดยังไม่ได้กดติดตามช่อง YouTube วิชาคณิตศาสตร์ นักเรียนอย่าลืมกดติดตามที่ด้านล่างนี้นะคะ รูปทรงแรกที่เราจะมาเรียนก็คือ รูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก คุณครูจะมีรูปตัวอย่างมาให้เด็กๆดูกันนะคะ รูปนี้เราเรียกว่า รูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก คุณครูยกตัวอย่างรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมาให้เด็กๆดูดังนี้นะคะ รูปถัดไปเป็นรูปทรงกลม เด็กๆสงสัยหรือเปล่าคะว่ารูปทรงกลมจะมีหน้าตาเป็นแบบไหน เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่คือตัวอย่างของรูปทรงกลมนะคะเด็กๆ เรามาดูรูปเรขาคณิตรูปถัดไปกันเลยนะคะ รูปถัดไปเราเรียกว่าทรงกระบอกนะคะ นี่คือตัวอย่างของทรงกระบอก ต่อมานะคะ เป็นรูปกรวยนะคะเด็กๆ เรามาดูตัวอย่างของรูปกรวยกันนะคะ เด็กๆได้เห็นรูปทรงทั้งสี่รูปทรงไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก รูปทรงกลม ทรงกระบอก และรูปกรวยนะคะ เมื่อเด็กๆเห็นรูปทั้งสี่รูปแล้ว เด็กๆคิดว่า ในชีวิตประจำวันเรามีสิ่งของใดที่มีลักษณะคล้ายกับรูปทรงที่เราเรียนมาแล้วบ้างนะคะ เรามาดูสิ่งของที่คล้ายกับรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกันนะคะ ว่ามีสิ่งของใดบ้าง ในชีวิตประจำวันของนักเรียน ตัวอย่างสิ่งของที่มีลักษณะคล้ายรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ได้แก่พวก ตู้ลิ้นชัก กล่องต่างๆ เด็กๆเคยเห็นกันหรือเปล่าคะ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูตัวอย่างสิ่งของที่มีลักษณะคล้ายกับทรงกลมกันนะคะ สิ่งของที่มีลักษณะคล้ายกับทรงกลม เช่น ลูกฟุตบอลที่นักเรียนเล่นกันเป็นประจำนะคะ ก็มีลักษณะคล้ายกับทรงกลม ลูกโลก หรือว่าลูกเทนนิสก็ได้นะคะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างสิ่งของที่มีลักษณะคล้ายทรงกระบอกกันนะคะ สิ่งของที่มีลักษณะคล้ายกับทรงกระบอก มีอะไรบ้างในชีวิตประจำวันที่เด็กๆเห็นบ่อยๆ เรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ อ่า มีกระปุกออมสิน กระบอกน้ำ แล้วก็กล่องขนมบางประเภทก็จะมีลักษณะคล้ายกับทรงกระบอกนั่นเองนะคะ เด็กๆนึกมากกว่าที่คุณครูยกตัวอย่างให้ก็ได้นะคะ ถ้าบ้านเด็กๆมี เอ๊ะ มีอะไรกันบ้าง ช่วยหาคำตอบกันด้วยนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูตัวอย่างสิ่งของที่มีลักษณะคล้ายกรวยกันนะคะ เรามาดูกันเลยว่าครูมีอะไรมาให้เด็กๆดูบ้าง สิ่งของที่มีลักษณะคล้ายกรวยนะคะ ที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ก็จะมีหมวกนะคะ มีกรวยใส่ไอศกรีม แล้วก็แกะกรวยกระดาษนะคะ ที่ว่าไว้รองน้ำดื่มนั่นเองค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนเรื่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอก และกรวยกันแล้วนะคะ เด็กๆ จำได้ไหมคะว่ารูปทรงต่างๆเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไร ถ้าเด็กๆจำได้แล้ว คุณครูจะให้เด็กๆทำการบ้านกันนะคะ การบ้านของวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนวาดรูปสิ่งของที่คุณครูกำหนดให้นะคะ แล้วนักเรียนก็ระบายสีให้สวยงาม พร้อมกับตอบคำถามให้ถูกต้องด้วยนะคะ คุณครูมีรูปให้ทั้งหมด หก รูป ให้เด็กๆวาดรูป หก รูปนี้ใส่ลงในสมุดนะคะ แต่ก่อนอื่นถ้านักเรียนจะทำการบ้านทุกครั้ง อย่าลืมเขียนวันที่ไว้บนหัวสมุดด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนวาดรูปทั้ง หก รูปแล้ว ให้นักเรียนตอบคำถาม คำถามมีทั้งหมด สี่ ข้อนะคะ คำถามข้อที่หนึ่ง รูปที่เท่าไหร่อ่ะ รูปที่จุดๆๆมีลักษณะคล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก นักเรียนก็มาดูรูปที่นักเรียนวาดด้านบนนะคะ ว่ารูปที่เท่าไหร่ที่มีลักษณะคล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ได้แก่รูปอะไรบ้างคะ ข้อที่หนึ่ง รูปที่หนึ่งและรูปที่หก นักเรียนก็เขียนเลขหนึ่งกับ หกลงเป็นคำตอบข้อที่หนึ่งนะคะ ต่อมาข้อถัดไปรูปที่จุดๆๆมีลักษณะคล้ายทรงกลม อ่า รูปไหนมีลักษณะคล้ายทรงกลม นักเรียนก็นำมาตอบในช่องว่างนะคะ ต่อมาข้อที่สาม รูปที่จุดๆๆมีลักษณะคล้ายทรงกระบอก รูปใดที่มีลักษณะคล้ายกับทรงกระบอก นักเรียนก็นำหมายเลขมาใส่ในช่องว่างเลยนะคะ ต่อมาข้อสุดท้าย รูปที่จุดๆๆมีลักษณะคล้ายกรวย รูปใดมีลักษณะคล้ายกรวย นักเรียนก็นำหมายเลขมาใส่ในช่องว่างเลยนะคะ เมื่อนักเรียนทำการบ้านเสร็จแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ไว้ที่ด้านล่างของการบ้านด้วยนะคะ หลังจากที่เด็กๆทำการบ้านแล้ว อย่าลืมส่งการบ้านและทบทวนเนื้อหากันด้วยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ